สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee289 Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้ อาจารย์ดูแบบไทยนะคะ ใต้คลิปมีให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเอง ส่วนการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วอ่านให้เข้าใจก่อนนะคะ อาจารย์เป็นยิปซีจิตสัมผัสถามมาต่อไปนะ 30 นาทีนะคะ ดูวันต่อวันนะคะ ถ้าคิววันนี้หมดคิวเต็มก็เป็นวันรุ่งขึ้น พร้อมจริงๆ สะดวกจริงๆ ค่อยนัดค่อยทักนะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ก็ได้เป็นที่ปรึกษาคู่บุญคู่บารมีกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นความรักส่งท้ายปีนะคะ ในหัวข้อ รักชัดเจนที่เป็นจริงนะ ที่คุณจะได้รับจะได้พบได้เจอส่งท้ายปีเป็นอย่างไร อันดับแรกขอดูคุณก่อนนะคะ ตัวคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้ ชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาเจ็บปวดหัวใจแตกหักดับพัง กับคนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ หรือบางคนบางท่านคิดถึงคนเก่า บางคนบางท่านเพิ่งเลิกกับแฟน หรือเลิกมาพักนึงแล้วล่ะ แต่ก็ยังคิดถึงคนเก่า แล้วก็อยากให้คนเก่ากลับมา หรือรอคอยคนเก่า แนวโน้มคนเก่ามีโอกาสกลับมาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ อันนี้สำหรับคนที่รอคนเก่า แต่อีกกรณีหนึ่งถ้าคุณไม่ได้รอคนเก่า ไม่เอาแล้วคนเก่าทำร้ายจิตใจคุณเหลือเกินนะคะ เอาเปรียบนะในทุกรูปแบบ ในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนดั้งเดิม คนรู้จัก คนคุ้นเคย อาจจะเป็น รุ่นพี่รุ่นเพื่อน สมัยเรียนรุ่นน้องต่างๆ คนในที่ทำงาน คนรักต่างวัยนะ คนที่ไม่ใช่คนใหม่ๆในชีวิต อาจจะไม่ใช่แฟนเก่าสามีภรรยาเก่าเสมอไปนะ คนดั้งเดิมนี่อาจจะเป็นคนรู้จัก คนที่เคยรู้สึกดี คนที่เคย มีความรู้สึกถูกชะตาผูกพันกันมา แต่ยังไม่ได้สมหวังกันนะคะ ทีนี้เนี่ยมีโอกาส ถ้าใครทะเลาะกัน มีประเด็นกันเจ็บปวดหัวใจมีโอกาสได้หวนคืนดีกันด้วย จะเป็นอะไรที่ดั้งเดิมนะสำหรับคุณส่งท้ายปี ขอดูซิว่าคุณควรทำยังไงกับ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ คุณเองมีความเหนื่อยความท้อนะคะ ในตอนนี้เนี่ยในความทรงจำของคุณนะมันแบกอะไรมันเก็บอะไรไว้หลายอย่างมากความทรงจำเก่าๆ บวกกับปัจจุบันตอนนี้ตัวคุณเองอาจจะคิดนะคะในเรื่องของการมีครอบครัวการมีความสุข การเติมเต็ม การสมหวัง บางคนบางท่านชาวธาตุน้ำเติบโตมาจากครอบครัวใหญ่ มีพ่อแม่มีญาติมีความคาดหวังนะคะบางทีคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณป้าคุณน้าคุณอา ทั้งหลายทั้งปวงของคุณเนี่ยมีความคาดหวังว่าเมื่อไหร่คุณจะมีครอบครัว หรือมีความห่วงคุณว่าคุณจะสมหวังไหมมีคู่ดีไหมเมื่อไหร่จะมีลูก หรือถ้าคุณเป็น single mom single dad มีลูกคุณจะดูแลลูกยังไงคุณจะเป็นยังไง มันเหมือนคุณแบกความคาดหวัง ของผู้หลักผู้ใหญ่ของครอบครัว คือถามว่าความคาดหวังนี่มาจากตรงไหน อาจจะมาจากความคุ้นชินเนาะ ประเพณีครอบครัวคุณตระกูลคุณอาจจะเป็นอย่างนี้ หรือคาดหวังให้คุณมีครอบครัวที่ยิ่งใหญ่สมบูรณ์ร่ำรวยมีชื่อเสียงมั่งคั่ง อาจมีแอบเปรียบเทียบคุณกับญาติกับลูกหลานคนอื่นด้วย หรือเปรียบเทียบกับสังคมหรือคาดหวังคุณน่ะ ให้อยู่ในอะไรที่สังคมต้องการให้เป็นเต็ม10คะแนนอะไรเงี้ย มันเลยทำให้คุณเหนื่อย เหนื่อยกับชีวิตตัวเองแล้วคุณยังเหนื่อยกับญาติอีกนะคะกับความคาดหวังของครอบครัวสังคมวงตระกูลหรือ ถ้าไม่ใช่ครอบครัวพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ แวดล้อมมาหวัง ก็เป็นสังคมที่ทำงานนี่แหละมาถามอยู่เรื่อยเลยเมื่อไหร่จะแต่งชีวิตเป็นยังไงหรือเปรียบเทียบคุณ มันทำให้คุณเหนื่อยคุณท้อมันมีความกดดันสูงถ้าถามว่าตัวคุณเองคาดหวังการมีครอบครัวที่อบอุ่นไหมคุณก็คาดหวังคุณก็อยากร่ำรวยคุณก็อยากประสบความสำเร็จถูกไหมแต่บางทีการที่โดนกดดันโดนเปรียบเทียบเยอะๆมันก็เหนื่อยหรือบางทีมันไม่มีใครมาเปรียบเทียบคุณแต่คุณคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะทำไมชีวิตเรามันเกิดมามันต้องเจอแต่อุปสรรค ทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จ ในแบบที่ควรเป็นบางทีบางคนบางท่านการงานมั่นคงแล้วการเงินก็ดีพอสมควรแต่ความรักมักมีคนมีครอบครัวมาจีบมาชอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือบางคนบางท่านก็อาจจะรอในลักษณะที่ว่า เขาหรือเธอคนนี้ ยังติดพันในครอบครัวเก่าพันธะเก่าหรือสังคมอะไรของเขาอยู่ก็เป็นไปได้มันเลยทำให้คุณเหนื่อยคุณท้อ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เขาหรือเธอคนนี้นี่ยังไงกัน คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวธาตุน้ำเหมือนคุณนี่แหละกรกฎพิจิกมีนอาจจะเป็นในพวกของ ลัคนาหรือราศีก็ได้หรือทั้งสองอย่างแล้วก็มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณคนนี้เนี่ยนะคะเขามีความ มุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นที่เติมเต็มทีนี้อาจารย์ต้องบอกคุณก่อนว่ากรณีที่คุณเจ็บช้ำน้ำใจมาก่อนหน้านี้หรือกำลังเป็นอยู่ หรือกำลังจะสิ้นสุดลงก็ได้นะคะกับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วมารักมาชอบคุณเนี่ยนะคะมันเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองนะคะมีโอกาสที่จะ เป็นคนที่ถูกเขารักเขาเลือกเขาชอบ นะคะเว้นแต่ว่าคนคนนั้นน่ะนะคะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือไม่สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาตรงนั้นได้อันนี้คุณต้องระวังในส่วนตรงนี้เพราะบางทีเนี่ยบททดสอบของคุณมักไปเจอคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะให้ระวังตรงนี้หรือคนมีครอบครัวเข้ามาวุ่นวายกับคุณมาบิดเบือนความจริงนะคะว่าจะเลิกล้างกันอยู่กันแบบเพื่อนแล้วก็ไม่เลิกกันจริงให้คุณรอคอยอันนี้ให้ระวังตรงนี้แต่คนคนนี้มีความคาดหวังที่จะมาเป็นครอบครัวกับคุณรักคุณอาชีพอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจการน้ำเครื่องของเหลวของเหลวทุกรูปแบบค่ะน้ำมันน้ำดื่มน้ำประปาการประปา หรือเป็นประเทศหรือภูมิภาคที่เขาจังหวัดของเขาบ้านของเขาที่อยู่ใกล้น้ำอย่างเช่นภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายพะเยาอะไรที่เขามีน้ำอะค่ะ จังหวัดที่มีน้ำอะคุณนึกออกไหม ตัวเขาเองอะค่ะมีความคาดหวังที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ <coughs> ถ้ารู้จักกันจากครอบครัวญาติพี่น้อง คือคนที่โดดเด่นเนี่ยเขาอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อน แล้วอาจจะไม่สมหวัง แล้วเขาอาจจะเป็นพี่น้องเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องกับคุณ มิตรสหายเก่านะคะอยากมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณก็เป็นไปได้ หรือคุณคนนี้อาจจะทำงานการไฟฟ้า หรือทำงานในเรื่องของหุ้นส่วนมีธุรกิจส่วนตัวก็ได้ อยากจะมาเริ่มความสัมพันธ์กับคุณพัฒนาจากความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะคะ มาเกี่ยวข้องกันหรือเป็นเจ้าของกิจการไปแล้วนะคะ เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วในวุฒิภาวะ ขอดูซิว่าเขาจะ take action ยังไงกับคุณ เขาเชื่อเต็มใจแล้วนะว่าคุณคือเนื้อคู่ มาขอเริ่มต้นค่ะ ขอพัฒนาความสัมพันธ์ ขอรักคุณแบบบริสุทธิ์ใจอย่างไร้เงื่อนไข ที่ผ่านมาเขาก็มีบททดสอบเขาผ่านการชดใช้วิบากกรรม หรือป่วยกายป่วยใจมาแล้ว นะคะทุกข์ทรมานมาพอสมควรนะคะ มามากแล้ว แล้วทีนี้เขาอยากมาเริ่มต้นกับคุณ เขาเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่การที่คุณกับเขาโคจรได้เจอกัน ไม่ว่าจะไปงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานปีใหม่ ไปงานเลี้ยงรุ่น ไปประชุมไปสัมมนาไปทำอะไรไปทานอาหารไปเจอ เขาเชื่อ คนคนนี้เป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ใจในตัวเอง เป็นคนใจดี เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีและแง่เดียว ถ้าเจอรู้สึกว่านี่คือบุญสัมพันธ์คือพรหมลิขิตเขาเชื่อ ซึ่งเดิมเขาอาจจะเคยรู้สึกดีกับคุณ หรือมีความแบบ รู้สึกดีกับคุณผูกพันกับคุณแต่ณตอนนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่ ต่างคนต่างแยกย้ายนึกออกไหมคะพอตอนนี้มาเจอกันเขาเชื่อมั่นแน่เลย ถ้าต่างคนต่างโสดต่างคนต่างม่ายเนี่ยเขาเชื่อแน่เลย เขาอยากทำให้คุณสบายใจ อยากเป็นที่พักที่พักพิงหัวใจให้กับคุณ อยากเป็นคนรักที่ดี เป็นเนื้อคู่เป็นคู่ครองที่ดีให้กับคุณในการเริ่มต้นใหม่ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นเล็ก ๆ แบบสบายๆจริงใจต่อกันนะคะ ไม่ได้ออกตัวแรงนะ เพราะคุณคนนี้เขาเป็นคนที่อ่อนโยนใจดีนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ซะมากกว่า ขอดูความในใจหน่อยนะคะ ความในใจที่เขามีต่อคุณเนี่ย ณ ปัจจุบัน เขามีหลายอย่างที่อยากเล่าอยากพูดให้คุณฟังว่า <coughs> ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาคิดถึงคุณขนาดไหน เขาจำคุณในตอนเด็กๆ ตอนที่รู้จักกันใหม่ๆก็ได้ถ้าไม่เด็ก ยกตัวอย่างเช่นเคยทำงานบริษัทเดียวกัน เคยฝึกงาน เคยเรียนด้วยกัน เคยเจอกันสมัยเด็ก เคยบ้านใกล้กัน เคยทำงานอยู่ในตึกซอย ถ้าเป็นสีลมก็ตึกนั้นตึกนี้มาซื้ออาหารตอนเที่ยงอะไรเงี้ย เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแรงดึงดูด เขาไม่เคยเอาคุณออกจากหัวได้เลย เขามีหมื่นแสนล้านคำที่อยากจะพูดกับคุณ มันอธิบายยาก แต่เขารู้อยู่แก่ใจว่าคุณน่ะเป็นคนที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงและรู้สึกดี เขาจดจำภาพดีๆของคุณ เขาไม่เคยเอาคุณออกจากความรู้สึกได้เลย นะคะเขาเองก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่เขารู้สึกได้ว่าณวันนี้ครั้งนี้ เวลานี้ที่เราได้พบได้เจอกัน มันใช่ มันต้องใช่ความรักแน่ๆ มันต้องใช่เนื้อคู่แน่ๆนะคะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันพุธได้ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับอาชีพเฉพาะทาง สื่อออนไลน์ marketing ออนไลน์วิศวกร หรืออะไรที่มีใบประกอบวิชาชีพเฉพาะนะคะเป็นต้น หรือกูรูผู้รู้ผู้ชำนาญการเฉพาะอาชีพ ขอดูหน่อยซิข้อพึงระวังนะคะ กับการส่งท้ายปี ความเครียดความกังวลความคิดแปลกๆของคุณ คุณมีความเครียดความกังวลจนฝังหัว บางคนบางท่านพูดออกเสียงเลยว่า <coughs> มีเนื้อคู่หรือเปล่า ชีวิตมีแต่เวรแต่กรรมไม่เคยสมหวังเจอแต่คนแบบอย่าพูดค่ะ อย่าพูดออกมา อย่าบ่นกลด่าคนเดียวจะอยู่คนเดียวชาตินี้ อย่าพูดค่ะ มันจะได้ตามนั้น ไม่ต้องพูดอะไรค่ะ เฉยๆ ถ้าจะพูดพูดในสิ่งที่ส่งเสริมแง่ดีว่าเราทำดีที่สุด เราเป็นคนดี เดี๋ยวเราก็เจอคนที่ดีคู่ควรนะคะ เราอยู่ได้ เราพึ่งพาตัวเองได้นะคะ คนดีมีอยู่บนโลกนี้ แต่มันยังไม่ถึงเวลาเจอแล้วนะ วันนี้มันใกล้มาถึงแล้ว อย่าหักหันตัวเอง อย่าพูดอะไรที่เป็นเวรเป็นกรรม ว่าตัวเองมีเวรมีกรรม หรือคิดแต่เรื่องสิ่งเก่าๆที่เราผิดหวังมา เจอคนหลอกลวง เจอคนไม่รักษาสัจจะไม่ชัดเจนกับเรา แล้วก็คิดว่าเป็นเวรกรรมฝังอยู่ในชีวิต อย่าให้อดีตมามีผลกับปัจจุบันและกระทบกับอนาคตนะคะ อดีตคืออดีตมันจบไปแล้วนะคะ เราเกิดมาเนี่ย เราก็ไม่ได้เจอแบบนี้ตั้งแต่แรก ตั้งแต่เราเด็กถูกไหม มันเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตประสบการณ์ชีวิตให้คิดแบบนี้นะคะ มนุษย์เราทุกคนมีบททดสอบมีบทเรียนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในชนชั้นวรรณะไหนต้นทุนชีวิตอย่างไร ทุกคนเคยอกหักมาหมดค่ะ บางคนอกหักตั้งแต่อนุบาลน่ะ หลงรักคนนี้แต่เขาไม่ชอบอ่ะ แบบ puppy love แบบเด็กๆน้อยๆอ่ะ นึกออกไหมคะ คือให้มองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติ ระวังความคิดความกังวลจนเกินไป คิดว่าการเจอคนคนนี้จะเป็นเหมือนเก่า ระวังสิ่งเดิมที่มันฝังหัวยกตัวอย่างเช่น เกิดวันเดียวกับคนเก่าเลย เกิดปีเดียวกับคนเก่าเลย อาชีพแบบเดียวกันเลย หน้าตาคล้ายกัน เก่าก็คือเก่าค่ะ ปัจจุบันคือปัจจุบัน แต่คุณจะเจอคนดั้งเดิม คนรู้จักที่มาเกี่ยวข้อง บางคนบางท่านอาจจะเป็นเพื่อนกันในสื่อออนไลน์ แต่ยังไม่เคยจีบกัน แต่รู้สึกปิ๊งปิ๊งถูกชะตา แต่ตอนนั้นมันอาจยังไม่สบโอกาส นึกออกไหมคะ ให้ระวังตรงนี้มันทำบุญลงศพดึงเซนส์ดึงจิตตัวเองดีๆเข้ามาค่ะ ระวังความคิดแปลกๆ อยู่ดีๆมันก็แวบเข้ามา ว้าวุ่น หรือบางทีได้พูดคุยกัน แล้วเขาก็พูดประโยคนึงออกมา แล้วคุณก็สงสัยว่าทำไมพูดแบบนี้ ทั้งๆที่จริงของนั้นเขาพูดแบบสุภาพปกติ แต่ด้วยจิตใจของคุณความคิดของคุณมันว้าวุ่น มันเป็น negative มันเป็นด้านลบ มันก็จะเวียนหาแต่ความเป็นด้านลบ นึกออกไหมคะ อย่าไปคิดว่าอะไรมันเป็นเช่นนั้น ให้ระวังมัน อานุภาพตรงนี้ทำลายล้างสูงมากเลยนะคะ ไปทำบุญลงศพหรือบุญอะไรที่ชุบชีวิตผู้คน ต่อชีวิตผู้คน ไถ่ชีวิตจะช่วยได้ดีนะคะ ให้คุณหายว้าวุ่นขึ้น วันพระวันโกนวันแรงๆที่เขาทำพิธีกันให้ระวังหน่อยนะคะ คุณมันอ่อนไหวง่าย ว้าวุ่นง่าย เศร้าง่าย ร้องไห้ง่าย เสียใจง่าย ผิดไหมไม่ได้ผิด แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะทำให้ตัวเองเข้มแข็งได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าแล้วความเกื้อกูลนะคะ ที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณส่งท้ายปี หันหลังให้กับทุกอย่าง เคลียร์ทุกอย่าง เคลียร์ทาง เคลียร์ชีวิต เคลียร์สถานะ เขาเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง คนคนนี้เป็นคนมีเซนส์ เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่งทั้งวิชาการและทางโลกทางธรรม คนคนนี้ชอบทำบุญชอบปฏิบัติ หรือเชื่อในสัจธรรมชีวิต ปรัชญาชีวิต เขาเป็นคนจริงใจกินง่ายอยู่ง่ายเรียบง่าย ต่อให้เป็นคนเก่งคนฉลาดหรือมีชื่อเสียงอะไรก็ตาม เขาเคลียร์ทุกอย่างเพื่อคุณ โปร่งใสจริงใจเพื่อคุณ โสดเพื่อคุณ ชัดเจนเพื่อคุณ ทีนี้มันอยู่ที่คุณนะ ว่าคุณจะพิจารณายังไง ถ้าใจยังไม่ไหวไปเคลียร์พลังงานไปความ toxic ก่อน บางทีคุณรับความ toxic มามากเกินจำเป็น ไอ้ความ toxic ไม่ใช่ในเฉพาะชีวิตตัวเองนะ บางทีในที่ทำงานนินทาว่าร้ายพูดลอยลม ด่าคนนั้นด่าทอคนนี้หรือมีแต่ความเหนื่อยล้า บางคนบางท่านทำงานเจอแต่ภาวะที่ถดถอยหดหู่นึกออกไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆอยู่ในโรงพยาบาล มันไม่ได้ผิดนะ โรงพยาบาลมันคืออาชีพมีบุญที่ช่วยเหลือคน แต่คุณอย่าลืมว่ามีแต่ความโศกเศร้า คุณต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มัน มีพลังงานธรรมชาติหรือผ่อนคลายบ้าง อย่าหอบมันมาอยู่กับชีวิตเราจนมันตกตะกอนอะแล้วเราก็กลายเป็นคนหดหู่ซึมเศร้า บวกกับธาตุ มันแบบอ่อนไหวอะนึกออกไหมคะ ให้ระวังตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงให้ทำบุญลงศพ ต่อเนื่องบ่อยๆ เพื่อให้เซนส์จิตวิญญาณของเราเนี่ยมันเข้มแข็งสัญชาตญาณมันจะดี คนเราพอสัญชาตญาณมันดีเนี่ย ต่อให้เราเห็นอะไรหดหู่มันก็ยังแข็งแรง มันก็ยัง strong นึกออกไหมคะ แต่เมื่อไรก็ตามที่สัญชาตญาณจิตวิญญาณเราไม่เข้มแข็งเห็นอะไรนิดนึงเราก็ร้องไห้ พอร้องไห้ปุ๊บเศร้าทั้งวันเลยหดหู่เลยทีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนี้คนคนนี้มาเพื่อเติมเต็มมาเพื่อ มาเป็นพลังบวกให้กับคุณ เขารู้ว่าเขาจะต้องรักคุณยังไง เขารู้ว่าจะต้องจริงใจกับคุณและเปิดเผยชัดเจนตั้งแต่แรกยังไง หรือพาคุณไปทำบุญ หรือชวนคุณทำแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีกุม ลัคนาราศีกุมเกิดเดือนกุมภามีนาคาบเกี่ยวกันได้ ขอดูซิว่าบุคคลที่3ในชีวิตของเขามีผลอะไรกับคุณไหม ไม่มีนะ คนคนนี้สตรองเข้มแข็งเอาอยู่ทุกเหตุการณ์มีภาวะเป็นผู้นำสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่นับถือหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ อาจจะมีความเกรงใจนะคะ แคร์ความรู้สึกญาติผู้ใหญ่อยู่บ้าง หรือเจ้านายที่นับถือหรืออะไรก็ตามถ้าคุณทำงานใกล้กัน หรือมีผู้ใหญ่ที่รู้จักเหมือนกันน่ะ เขาจะมีวิธีการพูดการอ่อนน้อมการเข้าหาให้น่าเห็นใจให้น่าสงสารให้น่าเอ็นดู เขาไม่ใช่คนการละครนะเขาเป็นคนจริงใจแต่เขาจะมีวิธีการนำเสนอหรือพูดนะคะ ให้เห็นถึงสิ่งที่เขาตัดสินใจหรือจุดยืนของเขา คุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษเกิดเดือนเมษาพฤษภาคาบเกี่ยวหรือราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เกิดเดือนสิงหากันยาคาบเกี่ยวหรือเป็นชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนเกิดเดือน มีนาเมษาคาบเกี่ยวคือจะบอกว่า ตัวเขาเองผ่านอะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นเขาเองจะไม่ทำให้คุณต้องทุกข์เศร้า ถ้าเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่มีบทบาทในการตัดสินใจต้องแค่ต้องเคารพต้องตอบแทนบุญคุณเขามีวิธีการค่ะเขามีวิธีการคุณไม่ต้องกลัวนะ ยังไงเขาจะปกป้องคุณนะคะไม่ให้คุณต้องเหนื่อยยากลำบากดูซิท้ายที่สุด ส่งท้ายปี หันหลังให้กับทุกคนแล้วมา commitment กับคุณระหว่างอนาคตกับคุณวางอนาคตความเป็นอยู่ความสัมพันธ์การงานคุณคือโลกทั้งใบของเขาและคุณทั้งสองคือโลกใบเดียวกัน นะคะ สองอย่างที่เขาเลือกคืองานและก็คุณ โลกของเขามีอยู่เท่านี้ มีงานที่เขารักที่เลี้ยงตัวเลี้ยงชีพเขาแล้วก็คุณ ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขา มีวิธีการอย่างที่อาจารย์พูดวิธีการพูดนะคะ พวกนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเกิดได้เกิดเดือนพฤษภามิถุนาคาบเกี่ยวนะคะทีนี้เดี๋ยว เขาตั้งใจ commitment กับคุณนะเดี๋ยวดูคุณซิคุณจะต้องทำยังไงกับคุณคนนี้นะคะโคจร สบายๆกับคุณ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวแม้จะมีความไม่มั่นใจอ่อนไหว กังวลครึ่งๆกลางๆอยู่บ้าง คุณ ท่านใดที่เป็นจริงๆอ่ะไม่ต้องเพศไหนหรอกคุณผู้หญิงหรือคุณคนไหนก็ได้ฮอร์โมนอ่ะอย่า ให้ฮอร์โมนตกภูมิตกนะคุณ พักผ่อนให้เพียงพอนอนบ้าง อย่ามัวแต่เศร้าโศกาคิดมากกังวลนอนไม่หลับเขี่ยโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืนนอนบ้าง หรือคุณผู้หญิงหลายๆท่านฮอร์โมนประจำเดือน อะไรก็ตามที่มันวุ่นวือว้าวุ่นอ่ะ รับประทานวิตามินพักผ่อนให้เพียงพอใส่ใจตัวเองนะคะ ไพ่บอกว่าคุณน่ะนะคะอยากให้คุณน่ะปล่อยจอยสบายๆไม่ได้หมายความว่าประมาทแต่จงทำอะไรให้มันเรียบง่ายความเรียบง่ายเป็นญาติกับความสุข อย่าให้ อารมณ์ความขุ่นมัวฮอร์โมนไม่ปกติของคุณน่ะมาเป็นความ toxic มาเป็นประเด็นมาทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาอะไรเก่าๆรอบตัวปัญหาในที่ทำงานที่ชอบนินทากัน toxic ดราม่าน่ะมาบดบังความสุขในเรื่องส่วนตัวเรื่องความรัก อย่าเป็นคนที่วุ่นวือเพราะคนอื่นหรืออย่าไปรับอะไรมาไม่ว่าจะไปดูสื่อโซเชียลอะไรมาเนี่ยถ้าไม่ไหวดูอย่าดู ถ้าไหวดูก็ดูไปข่าวสารบ้านเมืองอะไรอะไรที่ก็ตามที่มันทำให้คุณจิตใจถดถอยบั่นทอนอย่าไปดูค่ะ ให้ระวัง อาจารย์ว่าคุณต้องรักษาใจตัวเองให้เข้มแข็ง หรือถ้ามันไม่เข้มแข็งเอาให้ปกติให้ได้ก่อนไม่ต้องเข้มแข็งมากก็ได้เอาให้ปกตินะ คุณมีความอ่อนไหวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพภายใน ใจและภายในกายให้ดีแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดี นะคะพยายามคลีนความ toxic ออก อยู่กับใครแล้วมันวุ่นวือว้าวุ่นปลุกปีศาจในตัวเราทำให้เราทุกข์ทรมานพยายามหลีกเลี่ยงถ้าเป็นในที่ทำงานเราก็ทำหน้าที่เรา ให้ดีที่สุดนะคะดิวตามมารยาทนะคะ อย่าไปรับมาหรือบางทีคุณอยู่ของคุณดีๆกลับบ้านพักผ่อนแล้วอะเพื่อนสาวเพื่อนไหนไม่รู้นะไลน์มาพูดเรื่อง สามีมีเมียน้อยนินทาคนนั้นคนนี้พยายามปลีกตัวให้เป็นขอตัวพักผ่อน สวดมนต์ไหว้พระบ้างถ้าคุณสวดมนต์ไหว้พระหรือนั่งสมาธิหรือทำสมาธิง่ายๆนั่งอยู่กับที่เปิดแอร์เปิดพัดลมนิ่งๆคุณต้องมองทุกอย่างให้เป็นเรื่องปกตินะเราหายใจอยู่แล้วหายใจเข้าหายใจออกในตลอดเวลาสมาธิมี2แบบคือสมาธิธรรมชาติคือการนอนหลับพักผ่อนส่วนสมาธิที่เราปฏิบัติก็คือการนั่งอยู่นิ่งๆดูเทียนดูอะไรดอกไม้หรือนิ่งๆอยู่ธรรมชาติหรือพัก หรือหาอะไรทำวาดรูปทำอะไรที่เป็นสมาธิให้เรา ไม่ไปจดจ่ออะไรกับความ toxic มันจะช่วยได้นะคุณระวังนิดนึงนะคะ แต่อาจารย์ดูว่าในท้ายที่สุดนะ เดี๋ยวความรักดีๆจะได้เริ่มต้น ได้ทักทายได้พูดคุยคุณมีความพร้อมไหมจริงๆคุณมีความพร้อม แต่คุณทำตัวเหมือนไม่พร้อมหรือคุณโดนความ toxic ยัดเยียดให้ไม่พร้อม จริงๆคุณพร้อมต่อให้ 1% คุณก็ยังมีความพร้อมตั้ง 1% นะคะพร้อมที่จะเป็นมิตรเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนก่อนคุยก่อนรู้จักกันก่อนทักทายถามสารทุกข์สุขดิบก่อนนะคะคุณนะอยากมีความรักที่ดีที่อ่อนโยนที่สบายใจ มีโอกาสรักต่างวัยสูงมากมีโอกาสสมหวังกับความรักคนที่เจอกันในวัยเด็กหรือวัยละอ่อน หรือการเริ่มต้นใหม่ยกตัวอย่างเช่นเคยฝึกงานที่เดียวกันเคยเริ่มงาน ในที่เดียวกัน เคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันเคยเรียนที่เดียวกันเคยทำงานตรงนั้นตรงนี้ในตึกใกล้ๆกัน มันมีการเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นแบบเล็กๆเบาๆแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเริ่มต้นรักตัวเองดูแลตัวเองสุขภาพกายใจไปด้วยกันนะคะเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะคุณกำลังจะเจอคนที่รักคุณ หรือเจอแล้วก็ได้นะเพราะฉะนั้นน่ะ อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไปโดยความ toxic ทั้งปวงโลกนี้ความ toxic มันเยอะค่ะนะคะอย่าไปอินกับมันมากนะคะดูเพื่อรู้แต่อย่าดูเพื่อทุกข์นะคะรับรู้เพื่อเรียนรู้แต่อย่ารับรู้เพื่อร้อนรนร้อนรุ่ม เนี่ยค่ะ ทำตัวเองให้สมบูรณ์ สมบูรณ์อะไรทั้งกายทั้งใจอะไรที่เป็นความสุขอะไรที่สบายใจทำค่ะ อยากรับประทานอะไรหรืออยากจะไปตรงไหนนะคะอยากทำบุญตรงไหนทำค่ะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีหมั่นยิ้มหมั่นพูดกับตัวเองหน้ากระจกหรือ กดแรงดึงดูดฉันเป็นคนที่คู่ควรฉันคือคนที่จักรวาลเลือกให้มีความสุข เดี๋ยวมีคนมาจีบเอานะ คุณมีเสน่ห์นะแต่ว่าอย่าอ่อนไหวง่ายแล้วก็อย่า โกรธง่ายอย่างอนง่ายอย่าน้อยใจง่าย นะคือมันห้ามมันก็เหมือนยิ่งยุเพราะฉะนั้นน่ะคุณห้ามตัวเองอ่ะ คุณสั่งตัวเองง่ายกว่าเยอะอย่าให้ใครมาสั่งเลยนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณจะได้รับรู้ได้เรียนรู้เรื่องราวเหตุการณ์เกี่ยวกับความรักหรือทุกเรื่อง แต่อันดับแรกนะคะ เริ่มต้นที่ตัวเองก่อน เดี๋ยวคุณจะมีคนที่มี energy ที่พร้อมที่จะเป็นแสงสว่างให้กับคุณ มารักมาชอบมาจีบมา first นะคะ เดี๋ยวจะได้มีการทำความรู้จักกันหรือเล่าสู่กันฟังก็ได้ถ้าไม่ได้เจอกันนาน หรือเจอกันพักหนึ่งแล้วก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นกับส่วนตัวลึก แต่จะมีการได้พูดได้คุย ได้เรียนรู้ได้พบปะนะ มันอยู่ที่คุณนะคะถ้าคุณยังไม่ได้พร้อมตอนนี้ค่อยเป็นค่อยไปเอาที่ใจไหว อย่าไปตอนพังๆ มันก็จะดึงดูดพลังงานที่มันพังๆ แต่ถ้าคุณทำตัวเองให้ปัง อะไรก็รั้งคุณไว้ไม่อยู่ความสำเร็จย่อมมี ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณเขาจะเป็นเลข7นะคะ โอเคนะคะ ถ้าฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านค่ะ บริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างทุกมูลค่าทุกท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือท่านใดจะใจดีกับอาจารย์ก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ก็ได้เช่นกัน ส่วนการดูดวงส่วนตัวดูวันต่อวันนะคะ ดูนาฬิกานะ ชัดเจนมาเลยค่ะ ขอวันนี้เวลานี้บอกมาเลย แต่ถ้าคิวมันเต็มเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าเป็นวันรุ่งขึ้นนะคะ อาจารย์ไม่สะดวกเลื่อนกลับในทุกกรณี ให้เรามีสัจจะนะคะ พร้อมให้ทักมาไม่พร้อมอย่าเพิ่งนะคะ เอาที่คุณไหวถ้าติดงานทำงานก่อนถ้าขับรถขับรถไปก่อนนะคะ อย่าแบบทำอะไรที่มันครึ่งๆกลางๆนะ ให้ตัวเองมีความพร้อมมีสมาธิอาจารย์ไม่ได้ไปไหน ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ก็ได้เป็นที่ปรึกษาคู่บุญคู่บารมีกัน อาจารย์ดูแบบจิตสัมผัสถามมาต่อไป 30 นาทีโอ้ยได้เยอะ คุณเจาะจงคำถามแรกมาอาจารย์เคลียร์ให้ได้คำตอบอาจจะมากกว่า 1 2 3 4 5 6 นะคะอาจารย์เห็นอะไรบอกหมดเพื่อเป็นประโยชน์กับคุณ เพราะรู้เร็วแก้ไขเร็วสำเร็จเร็ว เรามีสิทธิ์ที่จะรู้มีสิทธิ์ที่จะตั้งรับ มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นนะ โอเคนะคะ ก็ขออวยพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววันหากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานเรียนชอบอันใด ก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอาจารย์ใจน้ำตาวินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ